สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาร้านซื้อขาย ID เกมเศรษฐีคุ้มๆนะผมแนะนำเลยนะครับซื้อขายเกมเศรษฐี by แอดแพรนะผมก็เป็นร้านซื้อขาย ID เกมเศรษฐีแล้วก็รับกลาง ID เกมด้วยนะครับผมก็มีตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักพันเลยนะครับและที่สำคัญมากกว่านั้นนะครับมีการ์ดตัวละครเจ๋งๆมากมายให้เราเลือกซื้อกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการ์ดตัวละคร meta หรือเซตจี้ข้างล่างที่พร้อมเล่น ผมบอกเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราเติมเองในราคานี้นะครับไม่มีทางได้อย่างนี้แน่นอนนะครับ 9,999 บาท มี costume ไนกี้ให้ มี costume ผีเสื้อสมุทรให้ มี costume ยอมลา costume เกต้า costume เจวอน รวมถึง costume การ์ดตัวละครอื่นๆอีกมากมาย พร้อมกับเพชรอีก 45,000 เพชร ต้องใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะมีขนาดนี้ครับเนี่ย หรือจะเป็นราคานี้ย่อมเยาลงมาหน่อย 2,899 บาท รับไปเลยอีโวผีเสื้อสมุทรตำนาน costume ยอมลา และเซตจี้ที่พร้อมเล่นด้วยเช่นกัน หากคุณผู้ชมท่านใดกำลังสนใจ ID เหล่านี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ร้านแอดแพรไว้ใต้ description อย่าลืมไปตามกันเยอะๆนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ ผมเซอร์ Omi King ก็ไม่แน่ใจว่ายังมีคุณผู้ชมชาวเกมเศรษฐีเนี่ยยังจำผมได้อยู่หรือเปล่านะครับ แต่เอาเป็นว่าคอนเทนต์ในวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่ผมจะลงเกี่ยวกับเกมเศรษฐี เหตุผลที่คลิปนี้เกิดขึ้นก็คือ ผมคิดถึงเกมนี้ และเหตุผลที่ผมหายไปก็คืออีเมลของผมโดนแฮ็กซึ่งมันก็ลามไปถึงช่อง YouTube ID เกม Steam หรือว่า Facebook ของผมที่ผมได้เชื่อมกับเมลนั้นเอาไว้ ตลอดเวลาที่ผมหายไป ผมยังคงคิดถึงเกมเศรษฐีเสมอ และก็อยากจะขอบคุณคุณผู้ชมบางท่านนะครับที่ยังติดตามผมแล้วก็ยังคอยไปคอมเมนต์ถามว่าผมยังเล่นเกมเศรษฐีอยู่หรือเปล่า โอเคนะผมวันนี้ก็เป็นวันที่ผมกลับมาจับเกมเศรษฐีครั้งแรกหลังจากที่ผมไม่ได้เล่นประมาณครึ่งปีนะครับ ซึ่งแน่นอนแหละว่าการ์ดตัวละคร meta หรือความนิยมส่วนใหญ่ที่คนทั่วไปก็ใช้กันในสมัยนี้เนี่ยผมก็คงไม่มีหรอกครับการ์ดตัวละครหรือว่าจี้ข้างล่างใน ID ของผมเนี่ยก็มีแต่การ์ดที่มันตก meta ไปแล้ว ถามว่านานขนาดไหนน่ะเหรอ ก็คงจะเป็นระยะเวลาครึ่งปีตามที่ผมบอกนั่นแหละครับ ซึ่งนั่นก็คือที่มาของคอนเทนต์ในวันนี้นั่นเองนะครับ คอนเทนต์การ์ดเก่าเล่าใหม่นะครับ การ์ดที่เราจะหยิบมาทำคอนเทนต์ในวันนี้นะครับ ก็คือการ์ดที่คุณผู้ชมเห็นกันอยู่ในตอนนี้นั่นแหละครับ Immortal มีเมียนนั่นเอง ซึ่งมีเมียนเนี่ยหลายๆคนก็น่าจะรู้นะครับว่าเป็นการ์ดตัวละครที่ผมชอบตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ และในณปัจจุบันตอนนี้ผมก็ยังคงชอบการ์ดตัวนี้เหมือนเดิม ในเรื่องของความสามารถของมีเมียนนะครับหลายๆคนคงจะรู้อยู่แล้วนะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ที่ผมได้เจาะลึกความสามารถของมีเมียนไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดต้องการจะไปศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับมีเมียนก็สามารถกดตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ และผมก็ขอเตือนคุณผู้ชมไว้ก่อนแล้วกันนะครับว่าผมในตอนนี้ไม่มีความรู้อะไรเกี่ยวกับเกมเศรษฐีใน meta ปัจจุบันเลย ซึ่งผมก็จะหยิบยกกลยุทธ์ที่ผมเคยใช้ในอดีตเอามาลองใช้ในปัจจุบันดูว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า เอาละผมคิดว่านี่น่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะครับ เรามาเริ่มคอนเทนต์นี้กันเลยดีกว่า เดี๋ยวนะ นี่คือตัวละครอะไรอะไนกี้เหรอ นี่คือตัวละครใหม่ที่หลายๆคนบอกว่าเป็นมะเร็งเซิร์ฟอยู่ในตอนนี้หรือเปล่านะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมไม่รู้เพราะว่าผม ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ แล้วผมก็ไม่รู้ว่าผมจะต้องจัดการกับมันยังไง ถึงแม้ว่าผมจะรู้จักมัน แต่ผมก็ไม่รู้ว่า skill ของมันเป็นยังไง เพราะผมจำไม่ได้แล้ว คุณผู้ชมช่วยตอบผมทีได้ไหมครับว่าผมจะสามารถเอาชนะนางคนนี้ได้ยังไง นางคนนี้สร้างเมืองไม่หยุด แล้วแลนด์มาร์คผมก็ผุดมาแค่ land เดียว warp อีกแล้ว เหมือนความสามารถของจี้นางนี่น่าจะ ค่อนข้าง full เลยทีเดียวนะ พื้นที่ตรงนี้ ถ้าผมไปตกผมจะเป็นอะไรหรือเปล่าอะ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเหรอ ถ้าผมไปตก มันจะเกิดอะไรขึ้นกับผมไหม ผมไม่รู้เหมือนกันนะ ต้องลองดู ตอนนี้ก็น่าจะได้เวลาที่เขาจะจบ turn แล้วนะครับ ผมก็จะลองเล่นตามสไตล์ของผมแล้วกัน ผมไม่แค่อยากรู้ว่าผมจะสามารถฆ่านางคนนี้ได้หรือเปล่า แต่เขาทอยไม่หยุดเลย ตอนนี้เขาก็ยังไม่หยุด เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ปกติแล้วตัวละครนี้ถ้าไม่มี costume มันเก่งหรือเปล่าอะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่า เราลองเล่นไปก่อนแล้วกัน ยังไงต่อเนี่ย ตามคอนเซปต์ของผมแล้วเนี่ย ผมจะต้องแปลงร่างก่อนถ้าผมเป็นมีเมียนนะ ยังไงก็ตามผมจะต้องแปลงร่างก่อนให้ได้ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะเล่นเกมนี้ยากมาก โอเค เรารู้แล้วใช่ไหมว่านาฬิกาเราอยู่ตรงนั้น แต่ว่า ผมไม่แน่ใจเลยว่าถ้าผมไปตกอ่ะ เอ้า ผมทอย4ไม่ได้ออก2อ่ะไม่เป็นไร ถือว่ายัง เหมือนเราจะขังเขาไม่ได้นะ ถ้าเกิดว่าเขายืนอยู่บนพื้นที่ตรงนั้นเนี่ย เราน่าจะไม่สามารถโจมตีเขาด้วย debuff ได้นะ โอเค ผมเข้าใจแล้ว ถ้าผมมาตกพื้นที่ตรงนี้ล่ะ skill ไม่แสดงผล อ๋อ คือแค่นั้นใช่ไหม โอเค เข้าใจแล้วครับ ผมจะเบิ้ล12อีกครั้งหนึ่ง แน่นอนว่าเขามีหมวกนะครับผม มีหมวกแล้วก็มีโล่2ขั้นนะ แต่ว่าถ้าเรา มี skill ในการกลับเมืองหรือว่าทำอะไรก็ตามเนี่ย เราอาจจะสามารถโจมตีเขาได้หลายครั้งนะ โอเค ผมดูดอีกครั้งหนึ่ง จริงๆ แล้วความสามารถของมีเมียนเนี่ยแทบจะไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ ถ้าเกิดว่าเราเจอตัวละครอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าเราก็ยังสามารถใช้ความสามารถในการเคลื่อนย้ายของนางได้อยู่นะ อ้าว ไงงั้นทำไมไนกี้ถึงโดนขังได้ล่ะ ทั้งๆที่ก็ได้ยืนอยู่บนพื้นที่เอฟเฟกต์ของตัวเองแท้ๆนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้เหมือนผมเห็นนะว่ามีโล่ป้องกันนะครับ อาจจะป้องกันตัวเอฟเฟกต์เลือดไหลของเราก็ได้นะครับ แต่ผมก็ไม่เข้าใจอยู่ดีว่าทำไมถึงขังได้ เพราะว่าไนกี้เนี่ยมีความสามารถในการป้องกัน debuff ถูกต้องไหมฮะ แล้วเราก็ชนะแบบงงๆนะครับ <laughs> มีความสามารถในการป้องกัน debuff แต่ว่ากันมีเมียนไม่ได้ ทั้งๆที่มีเมียนเนี่ยการขังคุกของมีเมียนเนี่ยมันถือเป็น debuff อย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ผมสารภาพได้เลยนะครับว่าผมเนี่ยเคยเจอไนกี้ครั้งแรกจริงๆนะครับ ผมไม่เคยเล่นกับไนกี้เลยนะยกเว้นเซิร์ฟเกาหลีที่ผมเคยเล่นก่อนที่ผมจะเลิกไปนะครับ ผมเคยเล่นกับไนกี้มาแล้ว แต่ว่าในเซิร์ฟไทยเนี่ยผมไม่รู้เลย ผมจำความสามารถของนางไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้คือครั้งแรกจริงๆนะ และผมก็ได้มาเจอกับไนกี้อีกแล้ว ซึ่งเซตจัดเต็มอีกแล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตัวละครที่เป็น EVO เนี่ยมีความสามารถแตกต่างจากตัวที่เป็น costume เยอะหรือเปล่านะ แต่ว่าผมคิดว่าผมก็น่าจะ สู้ยากพอสมควรนะ ดูจากเซตจี้ที่เขาจัดมาแล้วนะครับ ก็เป็นจี้แบบใหม่ๆนั่นแหละนะครับ แล้วเป็นเวอร์ชัน dark ด้วยนะ อย่างเช่นอันนี้นะ อันนี้ อันนี้ด้วยนะครับ ก็ค่อนข้าง full นะ ผมตาม meta ไม่ค่อยทันแล้วนะครับ บางอย่างผมก็อาจจะไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรคืออะไร แล้วผมจะต้องแก้มันยังไงนะ แต่สิ่งที่ผิดปกติที่ผมเห็นก็คือ ไนกี้เนี่ยเขายืนอยู่บนพื้นที่เอฟเฟกของตัวเอง แต่ว่ายังสามารถโดนผมขังได้อยู่ อันนี้คือสิ่งที่ผมไม่เข้าใจจริงๆ อ่ะโอเคไม่เป็นไร เพราะงั้นเดี๋ยวเรามาลองดูแล้วกันนะครับ ซึ่งจี้ที่ผมจัดมามันก็ไม่ได้มีอะไรใหม่นะ มันก็เป็นจี้เดิมๆที่มีทั้งกันวิกแล้วก็มีทั้งหลุมดำแค่นั้นเองครับ เป็นจี้แบบสมัยก่อนเลยนะครับผม อ่ะตอนนี้เขายืนอยู่บนพื้นที่อันนี้แล้วนะ พื้นที่เอฟเฟกของตัวเองนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะผมว่าจะยังไงนะครับ โอเคเขาสร้างอะไรมาเพิ่มไหม เขาสร้างเพิ่มแล้วเมืองผมผุดไหมไม่ผุดนะครับ เขาน่าจะวางไว้ตรงนี้หรือเปล่าหลุมดำ เขาไม่วางตรงนั้นหรอ เขาจะไปไหนต่อ อ๋อเขามาสร้างเพิ่ม แล้วแลนด์มาร์คเราก็เงียบเลย แล้วเขาไม่วางไว้ตรงนี้ดักผมด้วยนะ อ่ะผมทอย4ไปก่อน สิ่งที่ผมอยากรู้ก็คือ ถ้าขังกรงผมติดเนี่ย ผมจะสามารถขังเขาได้หรือเปล่า ถ้าเขายืนอยู่บนพื้นที่พิเศษของตัวเอง พื้นที่เอฟเฟกต้องเรียกพื้นที่เอฟเฟกดีกว่า โอเค พื้นที่เอฟเฟกของตัวเองเนี่ย ผมจะสามารถทำอะไรเขาได้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมลองดูนะ ปรับเนี่ยมันก็ขังได้ปกตินะคุณผู้ชม ปกติแล้วไอ้พื้นที่ตรงนี้มันพื้นที่นี้คือมันป้องกัน debuff ถูกไหม ใช่ปะ น่าจะใช่นั่นแหละนะครับผม น่าจะป้องกัน debuff นะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ขังกงของมิเมียนนะครับ มันเป็น debuff นะทุกคน แต่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือหลุมดำผมไม่ออก2ครั้งติด โอเค รู้เรื่องนะครับผม อ่ะ เรามาลุ้นกันว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ ก็คือมันก็ขังได้ปกตินะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันก็ควรที่จะกันมีเมียนได้นะ เพราะว่ามีเมียนอ่ะ มันใช้ debuff ในการโจมตีนะครับ หรือว่ามีเมียนตัวนี้มัน ไม่ได้เป็น debuff ผมไม่แน่ใจนะ คือผมเองก็ไม่ได้เล่นนานเหมือนกัน แต่สิ่งที่ผิดปกติที่ผมเจอก็คือ ผมสังเกตเห็นได้ชัดว่ามันกันไอ้นี่ได้นะครับ มันกันเอฟเฟกต์เลือดไหลได้ แต่ว่ามันกันไอ้นี่ไม่ได้ มันกันขังกงของมิเมียนไม่ได้นะครับ อันเนี้ยคือสิ่งที่น่าสนใจนะครับ อย่างหนึ่งเลยที่จะทำให้ไนกี้โดนฆ่าได้เนี่ย ก็คือไม่ได้ตายจากไอ้นี่หรอกครับ แต่ว่าจะตายจากการโดนมิเมียนขังนี่แหละ แล้ว warp ผมมันก็ไม่ติดอีกแล้ว ผมทอยเบิลไม่ได้แล้ว warp ก็ไม่ออก แล้วเขาก็ทอยเบิลไม่ได้เหมือนกัน โอเค ถือว่าเจ้ากันไปนะครับ ยังไงต่อเขาสร้างเพิ่ม แล้วเมืองผมไปโผล่ด้านล่างเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ อ่ะ เหมือนเขาจะไม่เคยเจอมีเมียนหรือเปล่าเขาเลยไม่รู้ว่าจะต้องเอาหลุมดำวางตรงไหนนะ โอเคผมกลับมาแปลงร่างก่อนนะจากนั้นจะเอายังไงต่อเอาหลุมดำวางไว้ที่2แล้วกันเพราะว่า เขาไม่มีเอจี้อันนั้นใช่ไหมไอเกาะลอยฟ้าที่ว่ามันสามารถวาร์ปหน้าหลังได้แล้วก็ สามารถเรียกในระยะที่ทอยได้นะครับ เขาไม่มีนะเพราะฉะนั้นเขาต้องทอยเองนะ เขาก็อาจจะต้องทอยเบิ้ล2หรือ12ก็ตามสูตรทฤษฎีเดิมเลยครับ ดักจุดที่ฝ่ายตรงข้ามจะทอยเบิ้ลแต่ว่าเหมือนเขาจะได้วาร์ปต้น turn ใช่ไหม คือจี้นี้หรือเปล่าเนี่ย อ๋อไม่ใช่วาร์ปเป็นการ ปักดาบนะแล้วก็วางหลุมดำเปลี่ยนหลุมดำนั่นเอง ก็ เหมือนความสามารถในการสร้างหลุมดำของเรามันถูกแก้ทางด้วยความสามารถของตัวเขาอยู่แล้วนะ มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยที่เราวางหลุมดำไปเมื่อกี้ แต่เขาเปิดวิกผมซะงั้นคือผมยังไม่อยากฆ่าเขาทั้งๆอย่างนี้อ่ะผมอยากจะรู้ว่า <laughs> เอาเป็นว่าเรารู้แล้วละกันนะครับผม เรารู้แล้วนะผมว่าไนกี้เนี่ยสามารถโดนมิเมียนขังได้จริงๆนะครับแต่ว่ามันสามารถกัน debuff อย่างอื่นได้ที่เป็นพวก เลือดไหลหรือว่าเอฟเฟกต์อันตราย3หุ่นไล่กาอะไรเงี้ยผมคิดว่าน่าจะกันได้นะแต่ว่าขังกรงมิเมียนเนี่ยมันก็เป็น debuff เหมือนกันแต่ทำไมมันถึงกันไม่ได้นะ อันนี้ผมก็ ไม่ทราบแน่ชัดนะครับไม่รู้ว่าเป็น bug หรืออะไรหรือเปล่านะผมเองก็ไม่กล้าพูดอะไรเยอะเพราะว่าผมเองก็ไม่ได้เล่นนานนะครับเอาเป็นว่าคนดูอาจจะต้องตอบผมแล้วแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนนี้นะสิ่งที่ผมเจอมันหมายความว่ายังไงมีเมียนใช้ debuff ในการโจมตีแต่ว่าไนกี้ป้องกัน debuff ได้แต่ว่ากันมีเมียนไม่ได้ อย่างนี้มันหมายความว่ายังไงครับ นี่ผมชนะไนกี้มา2ครั้งติดแล้วนะผมกล้ารับปากว่าผมสาบานจริงๆว่าตั้งแต่ผมกลับมาเล่นวันนี้ผมไม่เคยเจอไนกี้เลยผมไม่รู้เลยว่าความสามารถมันเป็นยังไงนะครับผมเพิ่งจะมารู้ก็ตอนที่ผมได้เจอมันเองนะครับแล้วผมก็ยังรู้ไม่ลึกขนาดนั้นด้วยนะครับผม หลังจากที่คุณผู้ชมได้รับชมการเล่นของผมไปจนจบแล้วนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะมีคำถามนะครับว่าทำไมมีเมียนถึงสามารถขังไนกี้ได้นะครับผมทั้งที่ไนกี้เนี่ยก็ยืนอยู่บนพื้นที่เอฟเฟกของตัวเองแท้ๆนะครับและพื้นที่ของไนกี้เนี่ยก็สามารถป้องกัน debuff ต่างๆนานาได้แต่นางไม่สามารถป้องกันการขังกรงของมิเมียนได้ตรงนี้ต้องเพิ่มความเข้าใจให้คุณผู้ชมนิดนึงนะครับหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าการขังกรงของมิเมียนเนี่ยมันไม่ได้เป็นการขังกรงปกตินะครับมันคือคุกเวลานะครับซึ่งคุกเวลาเนี่ยมันคือเอฟเฟกต์อันตรายหรือว่าเป็น debuff อย่างหนึ่งที่สามารถถูกแก้ทางได้ด้วยการ debuff สรุปง่ายๆก็คือมีเมียนเนี่ยใช้ debuff ในการโจมตีไนกี้เนี่ยมีความสามารถในการป้องกัน debuff แต่ไม่สามารถป้องกัน debuff ของมีเมียนได้เรื่องนี้ยังคงเป็นคำถามและเป็นปริศนาอยู่ในหัวของผมและเราจะลองมาหาคำตอบกันในช่วงท้ายนี้นะครับ มีทฤษฎีหนึ่งที่คนคาดเดากันว่า Immortal Mimian เนี่ยอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่แตกต่างจากมีเมียนเวอร์ชันอื่น ซึ่งถ้าเรามองจากภายนอกและอ่านข้อมูลตามที่เกมมี Immortal Mimian ก็คงจะเป็นเหมือนมีเมียนเวอร์ชันทั่วไปที่ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเลย ซึ่งถ้าเรามาลองอ่านรายละเอียดดู debuff ขังกรงของ Immortal Mimian ก็เหมือนกับมีเมียนเวอร์ชันเก่าอย่างกับก๊อปวาง แต่ใครจะรู้ในการเล่นจริง อาจจะมีบางอย่างที่แตกต่างกันก็ได้ และนั่นก็เป็นเหตุผลที่ผมจำเป็นจะต้องลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง โดยการเอามีเมียนเวอร์ชันเก่าไปลองใช้ debuff กับไนกี้ดูว่าจะสามารถใช้ได้ผลหรือเปล่า ซึ่งจากประสบการณ์ที่ผมเล่นมีเมียนมาแล้วทุกเวอร์ชันผมก็แทบจะมองไม่เห็นความแตกต่างอะไรของมันเลย นอกจากเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้น และสกิลที่ถูกยำรวมเข้ามา ในส่วนของความสามารถเดิมที่มีในตัวอยู่แล้ว ก็ไม่ได้ต่างอะไรจากมีเมียนเวอร์ชันก่อนหน้านี้เลยแม้แต่น้อย และผลลัพธ์ของมันก็ออกมาตามที่ผมคาดการณ์เอาไว้มีเมียนเวอร์ชันเก่าก็สามารถใช้ debuff ขังกรงกับไนกี้ได้ โดยไม่ต้องผ่านเงื่อนไขใดๆ และเมื่อคำถามนี้ถูกพิสูจน์ก็มีหลายคนที่คาดเดากันอีกว่าสกิลขังกรงของมิเมียนอาจจะไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับคำว่า debuff เลยด้วยซ้ำ แต่สิ่งที่ทำให้เรียกว่า debuff ได้อาจจะเป็นเพราะเอฟเฟกต์ลูกเต๋ารวน เอฟเฟกต์อันตรายทอยลูกเต๋าเร็วขึ้น 3 เท่า ซึ่งทั้งสองความสามารถนี้ก็ถูกยำให้อยู่ในสกิลเดียวกัน ซึ่งถ้าอิงตามความเข้าใจของคนที่คิดแบบนี้ สิ่งที่เขาจะสื่อก็คือการขังกรงของมิเมียน มันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากปืนหลุมดำกักขัง และไม่แปลกที่ไนกี้จะกันไม่ได้ แต่เดี๋ยวเราจะเก็บหัวข้อนี้ไว้ทีหลัง และอีกหนึ่งทฤษฎีที่เราพอจะสันนิษฐานกันได้ พื้นที่เอฟเฟกของไนกี้จะทำงานก็ต่อเมื่อตัวไนกี้เองมาตก หรือแม้กระทั่งไนกี้ยืนอยู่บนพื้นที่ของตัวเอง พื้นที่เอฟเฟกนี้ก็สามารถทำงานได้ตามปกติ ถึงแม้ว่าจะโดนขังกรงอยู่ก็ตาม ซึ่งถ้าอิงตาม meta ในปัจจุบัน เราก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าทุกตัวละครที่ใช้ debuff ไม่ว่าจะไกอาหรือคีมุน และตัวละครที่ใช้ debuff ตัวอื่นๆอีกมากมาย ก็ถูกลดอิทธิพลลงจากการมาของไนกี้ซึ่งเราสามารถมั่นใจได้ว่าพื้นที่เอฟเฟกของไนกี้มีไว้เพื่อป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายจริงๆ อิงตามข้อมูลเกมที่เราพอจะปะติดปะต่อได้ ในหน้าสมุดภาพ ความสามารถของพื้นที่เอฟเฟกต์ไนกี้ระบุไว้ชัดเจนว่าสามารถป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายได้ในขณะที่ไนกี้ยืนอยู่บนพื้นที่เอฟเฟกต์ของตัวเอง รวมถึงเพื่อนร่วมทีมด้วยเช่นกัน แต่หนึ่งอย่างที่น่าสนใจก็คือ ในหน้าสมุดภาพไม่มีข้อมูลระบุไว้ว่าสามารถป้องกันได้กี่เปอร์เซ็นต์ และสามารถป้องกันได้กี่ครั้ง การป้องกันจากเอฟเฟกต์พื้นที่นี้มีการจำกัดครั้งหรือเปล่า หรือการทำงานของมันอาจจะทำงานทันทีเมื่อฝ่ายตรงข้ามโจมตีไนกี้ ซึ่งถ้าเราพยายามเจาะลึกพื้นที่เอฟเฟกต์ของไนกี้และเอามารวมกับข้อมูลที่เรามี และลองวิเคราะห์ตามความเป็นไปได้ พื้นที่ของไนกี้อาจจะสามารถป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายได้ 100%แต่จะจำกัดว่าป้องกันได้แค่1ครั้งต่อการโจมตี1ครั้งของฝ่ายตรงข้าม สาธิตเช่น ขณะที่ผมเล่นมีเมียนแล้วพยายามจะขังไนกี้แต่ว่า debuff ขังกรงของผมไม่ออก และสกิลอย่างเดียวที่แสดงผลก็คือเอฟเฟกต์เลือดไหล ซึ่งเอฟเฟกต์เลือดไหลไนกี้สามารถป้องกันได้ โดยเราจะเห็นได้ชัดเจนว่าทุกครั้งที่เอฟเฟกต์เลือดไหลออกไนกี้ไม่เคยได้รับผลกระทบจาก debuff นี้เลย ในขณะที่เขายืนอยู่บนพื้นที่เอฟเฟกต์ของตัวเอง วนซ้ำกลับมา ในขณะที่ผมทดลองเอามิเมียนเวอร์ชันเก่าไปโจมตีไนกี้ในขณะที่เขายืนอยู่บนพื้นที่เอฟเฟกต์ถ้าเราสังเกตดีๆ เราก็จะเห็นว่าไนกี้สามารถป้องกันเอฟเฟกต์เต๋าลวนได้ แต่ไม่สามารถป้องกัน debuff ขังกรงได้ เป็นไปได้หรือเปล่าที่มีเมียนสามารถโจมตีไนกี้ได้ว่าพื้นที่เอฟเฟกต์ของไนกี้สามารถทำงานได้1ครั้งต่อการโจมตี1ฮิต และถ้าเราลองเจาะลึกตัวมีเมียนลงไปอีก เราก็จะเห็นว่าเอฟเฟกต์คุกเวลาของมีเมียนมีการโจมตี2ครั้ง แต่การโจมตี2อย่างนี้ถูกรวมอยู่ในสกิลเดียว มีความเป็นไปได้หรือเปล่าที่ไนกี้ไม่สามารถป้องกันเอฟเฟกต์นี้ได้ เพราะการโจมตีของมีเมียนไม่ได้เป็นการโจมตีแค่ครั้งเดียว แต่เป็นการโจมตีต่อเนื่อง2ครั้ง การทำงานของมันคุกเวลาจะให้เอฟเฟกต์ลูกเต๋าลวนกับฝ่ายตรงข้ามก่อน และจะตามด้วยขังกรงทีหลัง ซึ่งถ้าทุกอย่างเป็นไปตามข้อสันนิษฐานข้อนี้ เราสามารถมั่นใจได้ว่านี่ไม่ใช่บั๊กของเกมแต่อย่างใด แต่ว่าพื้นที่เอฟเฟกต์ของไนกี้อาจจะแพ้ทางเอฟเฟกต์คุกเวลาของมีเมียน ซึ่งเราก็สามารถทำได้เพียงข้อสันนิษฐานเท่านั้น เพราะตัวเกมเองก็ไม่ได้ระบุข้อมูลตรงนี้อย่างชัดเจน ถ้าคุณผู้ชมฟังมาถึงตอนนี้ คุณผู้ชมอาจจะมีคำถามนะครับว่าทำไมถึงต้องคิดให้มันยากด้วย เพราะว่าพื้นที่เอฟเฟกต์ของไนกี้ก็ไม่ได้ระบุว่าสามารถป้องกันสกิลในการขังกรงได้ ซึ่งถ้าอิงตามความเข้าใจของคนที่คิดแบบนี้ อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้าครับว่ามันก็ไม่แปลกอะไรที่มีเมียนจะสามารถขังไนกี้ได้ แต่เดี๋ยวใน topic นี้เดี๋ยวผมจะมาเพิ่มความเข้าใจให้คุณนะครับว่าทำไม debuff ขังกรงของมีเมียนกับการขังกรงปกติมันถึงแตกต่างกัน จี้เครื่องรางปืนหมัดเพชรถือว่าเป็นจี้ชิ้นหนึ่งที่ทรงคุณค่ามากๆใน meta สมัยก่อน เพราะในช่วงที่หมวกหูไลกา ไกอา และคีมุนกำลังครองกระดาน meta อยู่ในณเวลานั้น สิ่งเดียวที่จะสามารถใช้ป้องกันและรับมือ debuff เหล่านี้ได้ ก็คือจี้เครื่องรางปืนหมัดเพชร ซึ่งแน่นอนว่ามันก็สามารถใช้ป้องกัน debuff ของตัวมิเมียนได้เช่นเดียวกัน แต่หนึ่งอย่างที่สำคัญ หมัดเพชรไม่สามารถใช้ป้องกันจี้ปืนหลุมดำกักขังได้ ทั้งๆที่สกิลขังคุกของมิเมียนกับปืนหลุมดำกักขัง ก็เป็นการขังคุกในรูปแบบเดียวกัน แต่ทำไมล่ะ หมัดเพชรถึงไม่สามารถป้องกันปืนหลุมดำกักขังได้ ใช่ครับ เพราะว่าคุกเวลาของมิเมียนมันก็คือ debuff ดีๆนี่เอง ปืนหมัดเพชรเลยสามารถป้องกันได้ แต่ไม่ใช่สำหรับปืนหลุมดำกักขัง ที่เป็นการขังกรงปกติ โดยไม่มีคำว่า debuff มาเกี่ยวข้อง แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญนะครับ นอกเหนือจากหมัดเพชรแล้ว ตัวมิเมียนเองก็สามารถป้องกัน debuff ได้เช่นเดียวกัน ในขณะที่มิเมียนแปลงร่าง เขาจะได้รับพรแห่งเวลา ซึ่งหนึ่งในความสามารถของสกิลพรแห่งเวลา ก็มีป้องกัน debuff 100%และมันก็ยิ่งจะแปลกเข้าไปอีก ที่ตัวละครไนกี้ก็มีป้องกัน debuff เช่นเดียวกัน แต่ทำไมถึงไม่สามารถป้องกัน debuff ขังกรงของมิเมียนได้ นี่คงเป็นปริศนาที่ไม่มีใครสามารถตอบเราได้ นอกจากตัวเกมเอง ถ้าข้อสันนิษฐานทั้งหมดในคลิปนี้ไม่มีอะไรที่เป็นจริง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คงจะเป็นบั๊กของเกม แต่ถ้าไม่ นี่คงเป็นอีกหนึ่ง Easter egg ที่ Netmarble ซ่อนไว้ และผู้เล่นอย่างเราก็ไม่เคยมีโอกาสได้รู้คอนเซปต์ที่แท้จริง ตั้งแต่เกมเศรษฐียุคก่อนจนถึงปัจจุบันทุกๆอย่างที่ผ่านมาได้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่าเกมเศรษฐีคือเกมแห่งกลยุทธ์และคือเกมแห่งการแข่งขันที่ไม่มีวันสิ้นสุดและเมื่อ meta ของเกมไม่มีจุดสิ้นสุดพวกเราทุกคนเลยจำเป็นจะต้องแข่งขันกันเพื่อหาทุนทรัพย์ให้มีมากพอที่จะตาม meta ได้อย่างถาวรเพราะการ์ดตัวละครใหม่ๆมักจะมาแก้ทางการ์ดใน patch ก่อนหน้าเสมอ แต่อย่างไรก็ตามเกมเศรษฐีมีการ์ดตัวละครและจี้เครื่องรางนับหมื่นนับแสนชิ้นซึ่งบางทีทุกอย่างก็อาจจะกลับกันเพราะการ์ดตัวละครเก่าๆอาจจะเป็น key สำคัญที่เราจะนำมารับมือกับการ์ดตัวละครในยุคสมัยใหม่แต่ถึงอย่างนั้นชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนก็คงจำเป็นจะต้องแข่งขันกันเพื่อหาทุนทรัพย์ต่อไปจะได้สามารถตาม meta ของเกมได้เรื่อยๆเพราะยิ่งคอลเลกชันใน ID ของเรามีมากเท่าไหร่ขอบเขตในการเล่นของเราก็จะกว้างขึ้นเท่านั้นถึงแม้ในระหว่างเดินทางพวกเราจะเหน็ดเหนื่อยกันมากสักแค่ไหนชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนก็คงจำเป็นจะต้องสู้ต่อไปเพื่อเกมเศรษฐีที่เรารักและเพื่อเสพความสุขตามที่พวกเราทุกคนได้คาดหวังกับเกมเศรษฐีเอาไว้ ในที่สุด